โอเคนะครับ วันนี้อยู่กับผมโตคุงนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มซาสึเกะด้วยงบ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เพชรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะ แต่ผมจะโชว์ความอัจฉริยะของผมก่อน นี่ดู เป็นไง สิบเจ็ด เพชร เสียแค่ สิบเจ็ด เพชร เสียแค่ สิบเจ็ด เพชร สุ่มได้ สิบเจ็ด ครั้งอ่ะ เออ ไม่ต้องเสีย เจ็ดสิบเก้า เพชรให้เปลืองด้วย เอ้ย เจ็ดสิบห้า เพชรให้เปลืองด้วย ไง เป็นไง ความอัจฉริยะของผม ผมนี่มันโรเบิร์ตไอน์สไตน์จริงๆ แปดหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไอ คิว อ่ะ ผมอ่ะ เออ เดี๋ยวผมสุ่มให้ดู มามามา เดี๋ยวมาสุ่มแบบ สิบครั้งรวดเลย เดี๋ยวผมจะปรับเป็นคูณสองนะครับ let's go พอไหมวะเนี่ย เฮียพอไหมวะ ไม่พอเออเฮ้ยพอ พอปะพอพอพอผมพอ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 มั้ง พอ น่าจะพอ เดี๋ยว ซูมก่อน พอแหละ เฮ้ยพอพอพอ น่าจะหมดพอดีนะ ผมว่า พอแหละ สวย พอ ใช่ไหม ใช่ครับพอ เรียบร้อยครับ ซาสึเกะ สิบตัวละครที่โคตรจะเหมือนผม พอนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมาแต่งให้ดู เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ <coughs> ทำคลิปรีวิวให้ดูนะครับ ความสวยของมัน เดี๋ยวผมจะรีวิวทั้งท่าพันยาแล้วก็ท่าสังหารของมันนะครับ โอ้โหโคตรสวยอ่ะ ผมยังชอบเลย ซาสึเกะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าก็คือผมก็จะมารีวิวมันนะครับ โอเคครับ สวัสดีก็ขอขอบคุณครับ